ขั้วลบเนี่ย ด้านขั้วลบเนี่ยนะครับ มันจะบัดกรียากเลยนะ บัดกรียากมากนะครับ ลำพังเราได้แบตมาใหม่เนี่ยเราทำการ balance ไว้อย่างนี้นะครับ balance โวลต์เอาไว้ก่อนให้มันเท่ากันนะ แต่ว่ามัน การที่มันจะบัดกรีง่ายๆ เหมือนในรูปแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้นะ เนี่ยน้ำยาช่วยประสาน ขั้วลบของแบตเตอรี่เนี่ย18650เนี่ยขึ้นชื่อว่าบัดกรียากนะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะ ตัวนี้ นะครับ